ก็ได้ชื่อเนาะตัวที่ 7 ที่แบบเนาะอยู่ใน imagination ของเรา
จะชื่อเลมอนค่ะ
นะเลมอนเดี๋ยวแต่จริงๆแล้วเมื่อกี้คำถามอ่ะ you haven't answered the question yet, actually.
Oh, sorry.
<laughs> Alright,
All right.
เอาขออนุญาตเอาคำถามกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้ because we haven't answered that question, actually.
อ๋อ
<laughs> สัตว์เลี้ยงตัวต่อไปของลิซ่าน่าจะเป็น
น่าจะเป็นแมวค่ะ
นี่อันนี้ก็ตอบได้เร็วอยู่แล้วนะทาสแมว
ใช่ชอบแมว
ทาสแมวอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไงใช่ไหม
มีหมาหลงมาตัวหนึ่งก็ไม่รู้ <laughs> ใช่
ใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้ลีโอ
เลียว
ลูกา
ลูก้าลิลลี่ลูวีเลโก้เลิฟ
ลุย เลโก้เลิฟห้าแล้ว
หกแล้วค่ะ
หกเอาหกครับขอโทษครับ
ใช่
หกแล้วนะฮะ
แล้วก็มีอีกชื่อไว้รอแล้วค่ะแต่จะไม่มีจะไม่มี
เหรอ Can I ask?
Yes.
And that is?
Lemon. แต่ไม่เลี้ยงค่ะไม่น่ามีเพิ่ม